สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 4 ตุลาคม 2565 มานำเสนอครับ เรื่องฝนกับคนโง่ ฝนตกทั่วฟ้าดีจริงๆเมื่อวาน 3 ตุลาคม 65 คงตกฉลองใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์คืนทำเนียบหลังพักทำหน้าที่นายกตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญไปเดือนกว่า ตกทั่วตกหนักตกนานแบบนี้ ไม่ต้องถามว่าในกทมและปริมณฑลจะเป็นยังไง ถนนก็กลายเป็นคลองไปเท่านั้น แต่ผู้แข็งแกร่งในปฐพีจะสวมชุดใต้บาดาลไลฟ์สดรายงานหรือไม่ โฆษกกทมยังไม่แถลง และพวกแต่งดำหน้าเดิมประท้วงศาลไล่ลุงตู่ล่ะ จะทำยังไงกันล่ะนี่หือ ฝนตกน้ำท่วมถนนเป็นคลองแบบนี้ จะเป็นอุปสรรคต่อประชาธิปไตยแดกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่คงไม่หรอกเพราะธรรมชาติควายชอบฝน ฉะนั้นฝ่ายประชาธิปไตยเลือดเข้มข้นน้ำต้องไม่หนี เบอร์บัญชีต้องแปะแล้วรั้งจมูกลอยคอชู3นิ้วเข้าไว้ สู้ตาย ผีห่าซาตานไม่เห็นไม่เป็นไร ให้โทนาบกับไอ้ตีหัวตั้งเห็นก็เป๋าตุงแล้ว โดยไม่ต้องไปพึ่งแอปเป๋าตังของลุงตู่ ถ้าทางโนรูจะอยู่วัดใจอีกหลายวัน ยังไงละก็บางสสฝ่ายค้านกับบางจานธรรมศาสตร์ใต้กระโปรงเด็กนั่นน่ะ ต้องทำหน้าที่อุปถากถวายอาหารเม็ดเสริมให้พวกเขาครบ7วันนะ จากนั้นจะลอยแพหรือลอยอังคารก็วานไปถามเจ๊บ้านใหญ่เขาดู นี่แค่สัญญาณเตือนล่วงหน้าเพื่อให้คณะผู้ว่ากทมได้เตรียมตัวรับศึกใหญ่ ว่าอีกประมาณครึ่งเดือน มวลน้ำมหาศาลที่ล้นทะลักจากเทือกเขาต่างๆทางเหนือทั้งปิงวังยมน่านไหลมารวมลงเจ้าพระยาเรื่อยๆแต่เดือนที่แล้ว และเขื่อนบางเขื่อนล้นแล้ว ต้องทยอยปล่อยน้ำไหลลงมาเป็นระยะ แน่ละ ต้องแวะกรุงเทพวนเวียนหาทางลงสู่ทะเล ก็ขอให้การศึกษากายภาพกทมมา2ปีก่อนมาเป็นผู้ว่าล้านสามของชัชชาติ ได้ผนวกกับวิชาเอาอยู่ที่ได้รับถ่ายทอดและฝึกปรือจากสำนักยิ่งลกสื่อไทยณครั้งนั้นผันน้ำให้กทมแห้งแกรกสมราคาคุยด้วย ผมน่ะจ้างก็ไม่กลัว เรื่องน้ำท่วมขนาดเข้าบ้านมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วช่ำชองยุทธ เคยเมาให้ฟังตั้งแต่ต้นปีที่แล้วว่าปีนี้ให้เตรียมตัวกันไว้เนิ่นๆเรือผมขึ้นคานจนกรอบมาตั้งแต่ท่วมปี 54 ท่วมอีกเดือนนี้เดือนหน้าจะได้ถอยลงจากคานพายเรือลอยกระทงบนถนนหน้าบ้านเบิกบานสบายอุรา ที่น้ำท่วมเกือบทุกปีแล้วเราก็บ่นทนทุกข์กันมาทุกปีโดยไม่รู้จักเรียนรู้กับการอยู่กับธรรมชาติของบ้านเมืองตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะความเป็นคนรุ่นใหม่ในแต่ละรุ่นที่พัฒนาไปโดยไม่เคารพรากเหง้าถิ่นฐานภูมิศาสตร์บ้านเมืองตัวเองนั่นไง ภูมิศาสตร์แต่ละถิ่นฐานที่รวมเป็นไทยประเทศขณะนี้ คนรุ่นเก่าในแต่ละรุ่นเขารู้ไทยเป็นที่ลุ่มจากแผ่นน้ำค่อยๆกลายเป็นแผ่นดินเมื่อกี่หมื่นกี่แสนปีมาแล้วผมก็จำไม่ได้ แต่เดิมปากอ่าวอยู่ที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ เรือสินค้าต่างชาติต่างภาษาแล่นเข้ามาจอดที่ปากอ่าวปากน้ำโพ ปากน้ำสมุทรปราการทุกวันนี้ยังเป็นทะเลอยู่ ดังนั้นคนรุ่นเก่าเขาจึงเรียนรู้การอยู่แบบเกื้อธรรมชาติการปลูกบ้านใต้ถุนสูงคือปัญญาประยุกต์เป็นเอกลักษณ์ประจักษ์ดังเห็น ใต้ถุนคือลานอเนกประสงค์ทั้งรับแขกทั้งทำงานทั้งที่เล่นลูกหลานลานพักผ่อนสันทนาการและบ้านของสัตว์เลี้ยง หน้าแล้งอยู่ใต้ถุนหน้าน้ำอยู่บนบ้าน จึงมีคำพังเพยว่าน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาไงล่ะตรงข้ามกับบ้านคนรุ่นใหม่ยุคนี้หน้าแล้งอยู่ในบ้านหน้าน้ำอยู่บนหลังคาบ้าน ผมจึงติดนิสัยแก่คล่ำคลึมาถึงทุกวันนี้ แบบถมทรายแล้วสร้างบ้านแปะกับพื้นผมอยู่ไม่ได้ ยังไงยังไงในส่วนที่อยู่ต้องสูงไว้ก่อน เมื่อผู้คนตีความหมายของคำว่าพัฒนาคือต้องเลียนแบบชาติตะวันตกซึ่งชาติตะวันตกภูมิศาสตร์บ้านเขาเป็นภูเขาเป็นที่ราบ ยุโรปเขามี4ฤดู คือฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิและฤดูหนาวไม่มีฤดูฝน ต่างกับทางตะวันออกบ้านเราที่มี3ฤดูคือฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาว ฝรั่งจึงปลูกบ้านแบกระดินตามสภาพภูมิศาสตร์ถิ่นน้ำไม่ท่วมบ้านแต่หิมะท่วมหลังคาฉะนั้นเขาจึงเน้นหลังคาแข็งแรง บ้านเราภูมิศาสตร์เป็นที่ราบลุ่มแต่ไปเลียนอย่างเขาพัฒนาบ้านเมืองแบบท้าทายธรรมชาติ ทุกวันนี้ อาคารบ้านช่องร้านตึกเป็นแบกระดินเอาสวยเอาเท่เอาสะดวกสบายตามอย่างเขาไปหมด มันจึงเป็นเช่นนี้แหละ คือรู้ทั้งรู้แต่อาคารบ้านช่องก็ยังปลูกแบบแบกระดิน ก็ต้องอยู่กันไปท่วมกันไปบ่นกันไปทุ่มงบประมาณหมดไปกับปัญหาจำเจกันทุกปี จนกว่าถึงการน้ำท่วมบ้านปลากินดาวนั่นแหละมนุษยชาติท่านเหลือจะได้นำประสบการณ์นั้นไปเริ่มต้นหลักใหม่ชีวิตใหม่ จากหลักศูนย์ วันนี้ 3 ตุลาได้ยินนายกประยุทธ์บอก จะลงไปดูปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ด้วยตัวเองที่อุบลกับที่ขอนแก่น และจะทยอยลงไปดูทุกจังหวัดที่ประสบภัย นายกย้ำกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด และทุกหน่วยราชการผ่านระบบ teleconference ว่า ผมจะลงพื้นที่ขอนแก่นและอุบลราชธานี เพื่อไปเยี่ยมและให้กำลังใจไม่ต้องมีป้าย ไม่ต้องเอาคนมาถือป้าย ไม่เอาเข้าใจใช่ไหม เพราะผมจะไปทำงานและไม่สร้างภาระให้กับใครทั้งสิ้น ไม่ต้องเรื่องมากกับผม เพราะผมสมบูรณ์แข็งแรงดูแลตัวเองได้ ขอให้ไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนกว่าผมดีกว่า ผมไม่เป็นภาระกับใคร ฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ประชาชนทุกจังหวัด ผมทำหน้าที่ของผม หน้าที่ของรัฐบาล หน้าที่ของข้าราชการที่ดีของพวกเราทุกคน ขอบคุณทุกคน และขอให้ทุกคนปลอดภัย ผมพยายามจะทยอยไปเยี่ยม ไม่ทิ้งใคร เพราะพวกเราคือคนไทยด้วยกันทุกคน ปากกับใจของนายกตรงกัน งานคือหน้าที่ตอแหลคืออัปรีย์ชัดเจนเช่นนี้ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ผลงานจึงประจักษ์เป็นรูปธรรมตำตาชาวบ้าน แต่เผอิญไปตำใจฝ่ายแค้น ขืนปล่อยให้ลุงตู่อยู่นาน ฝ่ายแค้นต้องกลายเป็นเปรตเร่ร่อนร้องขอส่วนบุญ หน้าจงจาน เพราะปากหวานกับใครไม่เป็น ไม่ประจบสื่อ ไม่เลี้ยงดู NGO ไม่เยินยอพวกเสแสร้งดี ไม่ขายชาติให้ตะวันตก เอาแต่ชาติสถาบันบ้านเมืองและประชาชน พลเอกประยุทธ์จึงเป็นนายกโง่ นายกเผด็จการ นายกทำให้ประเทศล้าหลังอย่างที่ฝ่ายประชาธิปไตยเขาว่านั่นไง ก็ขอให้นายกโง่เป็นนายกต่อไปนานเท่าที่วาสนาสังคมชาติจะพึงมี เพราะประเทศไทยมีนายกฉลาดวันไหน มันแดกชิบหายหมดประเทศวันนั้น คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ